สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิว แอป Screen2Auto นะครับ ตอนนี้ออกเวอร์ชันใหม่นะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน 3.6.4 3.6.4 นะครับ ตอนนี้ นะครับ ก็ตอนนี้ก็ test เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้เป็นปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ ในส่วนของตัวนี้ก็คือเป็นการปรับแต่งนะครับ แก้ไขปัญหา ในบางจุดนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของ VIP ที่จะมีระบบ backup อะไรเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ตัวนี้เราใช้ไม่ได้นะครับ มันก็เป็น เหมือนเป็น เมนูสำหรับผู้ที่เหมือนบริจาคเงินให้เขานะครับ หรือซื้อแอปเขานะครับ ก็จะใช้สิทธิ์ตัวนี้ได้นะครับ เป็นการ backup การตั้งค่านะครับ จริงผมก็เห็นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเขาอัปเดตให้ดีขึ้นหรือไงเนี่ยครับ นะครับ นี่น่าจะมีมาตั้งแต่เวอร์ชัน 3.1.6 ก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็ลองดูแล้วก็ใช้งานได้เป็นปกติ แต่เท่าที่สังเกตได้เลยคือตอนนี้ก็คือว่า แอปตัวนี้จะ ถ้าเวอร์ชันใหม่เนี่ยจะเปลี่ยน package name มาใหม่นะครับ เปลี่ยน package name มาใหม่ อันนี้เครื่อง J6 Plus นะครับตัวนี้ อันนี้ root นะครับ เครื่อง root ถ้าเข้าไปดูในแอป AAO Tweaker จะเห็นนะครับว่า package name เปลี่ยนไปนะครับ นี่ครับ package name เห็นจะสังเกตเห็นว่ามี Screen2Auto อยู่ 2 บรรทัดเห็นไหมครับ คือบรรทัดหนึ่งเป็นตัวเก่านะครับ อีกบรรทัดหนึ่งเป็นตัวใหม่ อันนี้จะเป็นอันเก่า อันนี้นะครับ อันเก่า อันนี้อันใหม่ package name จะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ด้านล่างเนี่ยครับ ด้านล่างคำว่า Screen2Auto นะครับ ก็คือทำไมต้องเปลี่ยน package name ก็จากปัญหาเดิมๆนะที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะครับว่า Google บล็อกแอปนะครับ แอปไม่โชว์บนหน้าจอนะครับ ตอนนี้ก็ทางผู้ พัฒนาโปรแกรมนะครับเขาก็ เห็นและปัญหาตรงนี้นะครับ เวลาเขาออกเวอร์ชันใหม่เขาก็จะเปลี่ยน package name ทันทีนะครับ เพื่อหลบการบล็อกของ Google นะครับ ตอนนี้ก็คือจะเปลี่ยน package name ทุกครั้งนะครับ เวลาเปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ทีก็ เปลี่ยนอัปเดต package name ทีหนึ่งครับ ก็ดีเหมือนกันครับ ก็เปลี่ยนบ่อยๆก็ดีครับ ก็จะได้ไม่ต้อง โดนบล็อกกันง่ายๆอีกนะครับ อันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ อันนี้เริ่มจากเครื่องไม่รูทก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มือถือ Samsung Galaxy นะครับ A 52S 5G นะครับ ตัวนี้ก็ลงแล้วนะครับ อันนี้จริงๆผมติดตั้งผ่านไอ้นี่นะครับ King Installer แต่นี่ผมเอามาพวกแอปอื่นๆนี่ผมดาวน์โหลด มาทดสอบทดลองแล้วก็ดูนะครับว่ายังไง แต่อันนี้ผมติดตั้งผ่าน King Installer นะครับ ส่วนตัวไฟล์แอปเวอร์ชัน 3.6.4 เดี๋ยวผมจะ เอาลงไว้ใต้คลิปนะครับ นี่เดี๋ยวก็จะเสียบดูนะครับ นี่เครื่องไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ
คุณมีไอเดีย GoDaddy
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ
ก็ใช้งานได้นะครับสำหรับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
เวอร์ชันนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมก็ อันนี้ผมก็ test มาแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยมารีวิวให้ดูว่ามันก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็ถ้าใครจะอัพก็อัพได้เลยนะครับ ก็ ดีนะครับตรงที่เขาเปลี่ยน package name ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้
อันนี้เนี่ยมา
ตั้งกำแพงหน้าบังไว้เลย ในรอบชิงชนะเลิศนะครับในการเพลย์ออฟครับตั๋วอีกหนึ่งใบครับจะเป็นตราด
ครับผมในส่วนของเครื่องที่ไม่ได้รูทนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ แอปนี้ เดี๋ยวลอง นี่เครื่องที่ผมมา test นะครับรวมทั้งเครื่องที่ถ่ายด้วยนะครับ นี่ผมก็ test ใช้vivo นะครับ vivo V15 นะครับ ในการถ่ายนะครับ แล้วก็ test แล้วนะครับใช้งานได้ขออภัย สายผิดอันนะครับ เปลี่ยนสายเป็น micro USB ต่อไปลองเครื่อง root นะครับ เดี๋ยวก็เรามาดูกันนะครับว่าเครื่อง root กับเวอร์ชันนี้เป็นอย่างไรนะครับ ครับก็เดี๋ยวลองเข้าเลยนะครับ
ปัญหานะครับ ก็มีปัญหาที่เกี่ยวกับการ ติดตั้ง
ก็ใช้งานได้นะครับ YouTube อันนี้ผมใช้ YouTube Van อันนี้แล้วก็ ลองทีวีดูนะครับ
เครื่องกลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ส่วนสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็ใช้งานได้นะครับสำหรับทีวี โอเคนะครับ
ซึ่งครอบคลุมทั้งด้านการทหารการศาสนาการต่างประเทศ
มีเครื่องรูทนะครับก็จะทำเต็มจอได้
การอนุรักษ์ธรรมชาติ
นะครับ
การทำนุบำรุงศิลป
ก็โอเคนะครับ ก็ เปิดแมปถ้าเปิดแมปใน Screen2Auto ต้องใช้แมป Go นะครับ ก็แบ่ง2จอได้นะครับ
แอปสำหรับ ดู YouTube ทีวี ออนไลน์ผ่านหน้าจอรถยนต์นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มแอป Car Stream Screen to Auto หรือ Fermata Auto นะครับ ก็บางเครื่องก็จะลงแล้วไม่โชว์เลยนะครับ บางเครื่องก็จะมีปัญหาว่าลงแอปโชว์ปกติแอปโชว์ขึ้นบนหน้าจอแต่ไม่สามารถกดเข้าไปใช้งานได้นะครับ ก็ตอนนี้เริ่มมีปัญหากันแล้วนะครับ
ก็โอเคนะครับ ใช้งานได้ปกติ
ตั้งแต่เวอร์ชัน8 ลงไปนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็ เลยมาทำคลิปรีวิวนะครับ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็น Samsung Galaxy นะครับ J7 2016 นะครับ ตัวนี้เดิมเป็น Android เวอร์ชัน6.0.1 นะครับ ก็แฟลช
ครับก็โอเคครับวันนี้ก็มารีวิวสั้นๆนะครับ ว่าใช้งานได้นะครับ ก็ปกติดีทุกอย่างนะครับ ดูเวอร์ชันกันนะครับ นี่ครับ Screen2Auto นะครับ 3.6.4 นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็วันนี้ก็ง่ายๆสั้นๆเท่านี้ครับรีวิวนะครับ ทั้งเครื่องรูทไม่รูทนะครับ ก็ใครจะติดตั้งหรืออัปเดตก็ทำได้เลยนะครับ ก็ถอนตัวเก่าออกก่อนนะครับ ถอนอันเก่าออกเสร็จแล้วเราก็ติดตั้งตัวใหม่ด้วยวิธีเดิมนะครับ วิธีการติดตั้งยังเหมือนเดิมแต่เราแค่เปลี่ยนไฟล์แอป Screen2Auto เป็นเวอร์ชัน 3.6.4 นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ลิงก์เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ไว้ใต้คลิป คลิปวิธีติดตั้งด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ